ค่ะเดี๋ยวเราจะไปด้วยกันนะคะเกลลี่ มีมี่เดี๋ยวไปหาซันนี่กันนะ สวัสดีค่ะแม่เกดนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปตามคำขอนะคะ นั่นก็คือให้พามิมี่นะคะ ไปบ้านคุณยายค่ะ ไปเจอกับเจ้าซันนี่นั่นเองนะคะ นี่ตอนนี้นะคะเกลลี่ก็นี่เลยอุ้มเจ้ามิมี่น้อยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปด้วยกันนะคะเกลลี่ มีมี่เดี๋ยวไปหาซันนี่กันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า
ครั้งแรกในชีวิตของมี่มี่ค่ะ
มีมี่เนี่ยใช เดี๋ยวไปดูกันว่ามิมี่เนี่ยจะกลัวซันนี่หรือเปล่า หรือว่าซันนี่จะกลัวมิมี่นะ น้องกำลังตื่นดูมีขี้ตาด้วย ไปเช็ดให้น้องก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันบ้านคุณยายเลยค่ะ นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เราถึงบ้านคุณยายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเจ้ามิมี่นะคะ ไปเจอกับซันนี่นะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่ามิมี่กับซันนี่เนี่ยเจอกันแล้วจะเป็นยังไงนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะมิมี่อยู่นี่แล้วหน้าบ้านคุณยายนะคะ ดูเจ้าซันนี่สิซันนี่ไม่สนใจมิมี่เลยใช่ไหม โอ้โหดูสิอูซันซันโอ้โห กลัวไก่ <laughs> มิมี่กลัวไก่โอ้ซันอย่าเลยพี่เกลอุ้มน้องแล้ว โอ้ซันซันซันตอนนี้สั่นมากนะคะบ้านคุณยายมีไก่เยอะมากนะกลัวไก่เมื่อกี้ไก่ขานสั่นอย่าเลยดูดูดู <laughs> หูตั้งเลย <laughs> มิมี่เริ่มวิ่งแล้วมิมี่เริ่มวิ่งแล้วโอ้โหโอ้โหคิดถึงคุณยาย ซันนี่ซันนี่ครับโอ้โหคิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลย ดูจีดูจี
วันนี้มันจะไปกัดเขา
ดู <laughs> มิมี่ทำอะไรคะมิมี่
จ้องจ้อง
จ้องจ้องนะคะ
มามา
เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็จะเป็นแฟนกันแล้วนะคะทุกคน <laughs> ไปไปไป
อันนี้มาเลย
นี่ซันนี่สรุปว่าซันนี่กลัวมิมี่นะคะ วันนี้คุณแม่ก็พาซันนี่กับมิมี่มาเจอกันแล้วนะ มีแต่คนกลัวใช่ไหม
แต่ว่าหน้ามิมี่ไม่เหมือน
หน้ามิมี่ไม่เหมือนใครเลยใช่ไหมกลัวมีแต่คนกลัวเนี่ยเห็นไหมน้องหมาพี่หมายังกลัวเลยพี่ซันนี่ยังกลัวเลยนะมาแล้ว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 ไปไหน ไปไหนคะ และนี่นะคะ เราก็พามาหาเจ้าซันนี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่ซันนี่กลัวมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพามิมี่กลับบ้านแล้วนะคะ แล้วถ้าใครอยากให้พวกเรานะคะทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะแล้วเดี๋ยวจะทยอยทำคลิปให้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย